สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับทอมแคระเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคระตกปลาสองพานะครับ วันนี้ทอมมีเวลาว่างนะ จะมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับว่า ท่านผู้ชมเชื่อเรื่องคุณไสย์มนต์ดำหรือเปล่าครับ ก็คือตัวนี้เจอกับ ตัวทอมเองนะครับ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ สิบปีก่อนได้นะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะ น่าจะสิบกว่าปีได้นะครับ ทอมจำไม่ได้ว่าช่วงนั้น โดน ช่วงปีไหนนะครับ แต่รู้ว่าช่วงที่ ตอนนั้นที่เรารู้ทำไมถึงรู้ว่าเราโดนคุณไสยนะครับ ก็ด้วยความที่เพื่อนทักนะครับว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ หน้ามึงดำจังอ่ะ แต่เนี้ยก็คือคนที่เคยโดนของเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆก็จะหน้าดำก่อนนะ แต่ทอมเนี่ย อันดับแรกหน้าดำหน้าหมองนะ หน้าดำหน้าหมอง ป่วย นะครับ ป่วยจากที่แบบว่าเราก็เป็นคนแข็งแรงแหละ แข็งแรงไปหาหมอ ป่วยเพราะเป็นแบบ ไปหาหมอตรวจไม่เจอว่าเป็นอะไรนะครับ ไปหาหมอแล้วตรวจไม่เจอว่าเป็นอะไร เสียเงินกับค่ารักษาตัวเองอะ มากพอสมควรนะครับ หนึ่ง ไปหาหมอประกันสังคม ตรวจไม่เจออ่ะ ไปหาหมอแบบเสียตังค์ก็ตรวจไม่เจอ ร่างกายก็เหมือนแบบว่าหมอก็บอกว่าก็เครียดแหละ อะไรอย่างเงี้ย เครียด เป็น มันไม่มีอะไรเลย ตรวจ ตรวจก็ไม่มีอะไร ร่างกายก็ปกติอ่ะ แต่อาการที่ทอมเป็นก็คือว่า ทอมอ่ะ อยู่ๆก็เป็น เดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่ เวียนหัว เวียนหัว อ้วกบ่อย อย่างเงี้ย เป็นเยอะ เป็นแบบ เป็นอย่างเงี้ยมาตลอด มันทำให้มีผลกระทบกับงานของเรานะครับ ทำงานอยู่ก็ได้หยุดงานบ่อย อ่ะ ถ้า ถ้าไม่หยุดงานก็เข้างานสายอยู่เงี้ย เพราะว่าเนื่องด้วยสุขภาพของเราอ่ะ มันไม่ปกติ นะ มัน มันไม่ปกติ มันก็จะป่วยบ่อย เป็นไข้ออดๆแอดๆบ่อย แต่พอไปหาหมอก็ตรวจไม่เจอว่าเราเป็นอะไรนะ ทีเนี้ยก็ เออ เพื่อนก็ทักมาว่า เออ ช่วงนี้หน้ามึงดำคล้ำนะ แล้วก็เหมือนแบบว่ามีเงาอะไรไม่รู้ ก็คือเราคุยกัน บางทีแบบเราคุยกันตอนนั้น ยุคนั้นน่ะ ยุคของมือถือจะยัง จะยังไม่ทันได้ล้ำถึงขนาดนี้นะ ก็จะดูจากรูปของเรา ที่เวลาที่เราโพสต์ลงเฟซหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงนั้นยุคนั้นจะเป็นยุคของการใช้ บี บี นะ บี บี ของโนไอเนี่ย โนเกียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ของ ของ บี บี ที่ใช้กันอยู่ ก็จะอัพ อัพรูปซะส่วนใหญ่ตัวนั้นน่ะนะครับ แล้วก็จะเป็นการแชทกันแค่นั้น ทอมก็อัพรูปลงไป แล้วเพื่อนก็บอกว่า เออ กูเห็นเงานะ กูเห็นหน้ามึงเป็นเงาเงาดำๆ ยังไงไม่รู้ว่ะ อย่างไรอย่างเงี้ย เออ มึงลองไปตรงนี้ไหม ดูจากอาการของมึงแล้วอ่ะ มึงลองไปหา ปู่ไหมอ่ะปู่ก็คือเหมือนกับว่า อาจารย์ที่เขานับถือแหละเนาะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ก็คืออ่ะด้วยความที่แบบว่าไม่เสียหายนี่เราคนป่วยอ่ะ คือคือคนป่วยอ่ะมันก็อยากหายอยู่แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมด้วยด้วยที่แบบว่าเราอยากหายอ่ะใครแนะนำไปไหนเราก็ก็อยากไปแหละอ่ะโอเคเพื่อนก็บอกทางแหละ เพื่อนก็บอกทางว่าเออมึงไปตรงนั้นตรงนี้นะ ข้ามจังหวัดเลยนะทอมไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ทอมอยู่ตอนนั้นทอมอยู่สมุทรปราการไปโดยที่ ไปกับน้องชายนะครับน้องชายพาไป ขับรถไปคือคือเราไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหนแต่กว่าจะไปถึงหลงทางแบบเยอะมากยุคนั้นยังไม่มี จี พี เอส ด้วยตอนนั้นคือมันยังไม่ได้ล้ำเหมือนขนาดนี้นะครับเราก็บอกว่าเป็นจุดเป็นจุดเพื่อนก็จะอธิบายมา แชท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 มาอธิบายว่าเออมึงเจอตรงนั้นตรงนี้นะแต่เพื่อนนี้เจ๋งมากครับอธิบายจุดแต่ละจุดเนี่ย ได้ให้เราสังเกตเนาะ ให้ให้เราสังเกตแบบเออยังไงอะไรยังไงมึงสังเกตนะเนี่ยว่าจุดนี้จุดนี้มึงไปแต่กว่าคำจะไปถึงอ่ะใช้เวลาก็หลายชั่วโมงอยู่เพราะว่ามันหลงนะแต่ด้วยความที่เราไม่ชินทางหรือยังไงไม่รู้นะแล้วก็หลงไปทีนี้พอไปถึง พอไปถึงก็เข้าไปกราบ เข้าไปกราบอาจารย์นะอาจารย์ก็จะมีเวลาที่รับลูกศิษย์ลูกหานะครับวันนี้ก็ทอมก็ด้วยพระเดชพระคุณนะครับทอมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่อง ร่างทรงนะครับแล้วทีนี้ก็คือด้วยความที่แบบว่าเออ อาจารย์ทักมาอาจารย์ทักมาแบบเออแม่นนะแม่นแม่นแต่เพื่อนเนี่ยไม่ใช่เพื่อนที่สนิทหรือคุ้นเคยกันเพื่อนเนี่ย ไม่ได้เคยเจอหน้ากันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เขาก็ไม่ได้รู้ว่า ชีวิตประจำวันของเราเป็นอะไรเราเรียนอะไรมาเราจบอะไรมาพ่อแม่เรามีไม่มีเขาไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรกับเราตรงนี้นะทีนี้ก็ไปถึงปู่ก็ทัก ปู่ร่างทรง ไอเป็นปู่ร่างทรงฤาษีตาไฟนะครับก็ทักมาบอกว่าเออเนี่ย มึงอะ โดนแล้วนะ โดน โดนแล้วโดนโดนดีเข้าแล้วอ่าปู่ก็เลยอย่างเงี้ย ก็จะให้ทำพิธี ทำพิธีก็ไม่ได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะนะครับเราเสียแค่ค่าครูแล้วปู่ก็ ปู่ก็บอกว่าให้กลับไปบ้านเกิดนะ ตอนเนี้ยเองอ่ะ เองอ่ะเจอมรสุมอยู่ก็คือหนึ่งเองแหละโดนคุณไสยแหละที่แน่ๆคือโดนทำของทำของเนี่ยมันเป็นของจากทาง อ่า เป็นของเขมรนะครับจากทาง นี่แหละก็จะบอกจังหวัดว่ามาจากที่ไหนอ่ะโอเคทำไม่ขอบอกนะ มันอาจจะมีผลกระทบกับในการคิดและเสียหายกับคนที่เขาไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะมันจะเสียหายกับจังหวัดของเขานะทีนี้ก็ ไอ้นี้ก็ ปู่บอกว่าเราอะโดนจากเครื่องดื่ม โดนจากเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มที่เขาเอามาให้เราดื่ม อ่ะ ดูกับคนรู้จักนี่แหละครับ กับคนรู้จักนี่แหละ ที่เราโดนมาเนี่ย อ่ะ ด้วยความที่แบบว่าเราเป็นแบบนี้ มันก็จะมีในส่วนของเรื่องชู้สาวเข้ามานั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ ทอมรู้อยู่ว่าเป็นใคร แต่เราก็ไม่ขอพูดเนาะ เพราะว่าปู่ก็บอกมาชัดเจนอยู่ว่าเป็นคนลักษณะไหนอะไรยังไงนะ และทีนี้ก็แล้ว อันที่หนึ่งโดนคุณไสยแล้ว อันที่สอง อ่า มีองค์ มีองค์ปู่พญานาค ซึ่งเขาตามเราเจอ ซึ่งเขาตามเราเจอแล้ว เราอะ ทอมเนี่ย เป็นลูกของพญานาค อ่ะ อันนี้ท่านใดที่ฟังแล้วไม่เชื่อให้มองผ่านไปนะครับ ให้ผ่านให้เลื่อนผ่านเลยนะครับ ทอมไม่ได้มาทำให้ใครที่แบบว่าฟังแล้วต้องงมงายนะ ตัวทอมเองอ่ะ ทอมก็ไม่ได้งมงาย แต่ทอมแยกแยะ ความเชื่อเราเชื่อได้แต่อย่างมงายนะครับ ตรงนี้ อ่ะ พอปู่บอกว่าเราอ่ะเป็นลูกหลานพญานาคนะ เป็นลูกหลานตัวที่ห้า ซึ่งภายในตระกูลของพญานาคเนี่ย พญานาคองค์เนี้ยท่านมีลูกอยู่หก หกคน หกตัว แล้วทอมอ่ะเป็นลูกตัวที่ห้า เขาตามเจอแล้ว เขาแค่ คือให้ทอมเนี่ยกลับบ้านไปบ้านเกิดซะ แล้วก็ไปจุดธูป ไปจุดธูปที่ตรงที่ ที่ฝังสะดือของเราอ่ะ อ่ะ จำได้ไหม ปู่ถามอย่างเงี้ย เอ้า ยายก็ยัง แต่คือแบบพ่อกับแม่ก็เสียแล้ว มึงถามใครวะ อ่ะ ปู่ก็บอกว่า ก็ยายมึงยังอยู่ไง มึงก็ถามยายมึงสิ อ่ะ ปู่บอกงี้ อ่ะ ยายก็ยังอยู่ ก็เลย แกบอกว่าให้กลับบ้านภายในสามวัน ให้กลับบ้านนะครับ บ้านเกิดของทอมอยู่ที่หนองคายนะครับ ณ ปัจจุบันแยกจังหวัดออกมาเป็นจังหวัดบึงกาฬนะครับ ทอมอยู่บึงกาฬ อ่ะ ให้กลับบ้านซะ ภายในสามวัน อย่าเกินสามวันนี้ ถ้าเกินสามวันแล้ว มันจะแก้ไม่ได้เนาะ โอเค ทอมก็ปู่ให้ธูปมากำหนึ่งนะครับ ให้ธูปมากำหนึ่ง ให้เอาธูปเนี่ยไปปักซะ ไปปักที่ ที่ฝังสะดือของเราอะ อ่า แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายออกนะครับ แต่ปู่ไม่ได้ทำพิธีสอบ อ่า ถอนของให้นะ เพราะว่า อ่า ตรงเนี้ยปู่แนะนำไปแค่นี้นะครับ แล้วทีเนี้ยมันจะผ่อนหนักให้เป็นเบาเนาะ อ่า โอเค ทอมก็รีบกลับบ้านเลยนะครับ พอกลับมา คือหลังจากที่ไปเจอปู่มาแล้ว ทอมก็ลาพักร้อนเลย คือกลับณเย็นวันนั้นเลย คือไม่ได้รอให้ถึง สามวันหรอก กลับณเย็นวันนั้นเลย ก็กลับไปก็ไปทำ ก็ไปทำพิธีทำอะไรนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปบ้าน พอเล่าให้อะไรทุกอย่างให้ยายฟัง ให้แม่ฟัง ให้แม่บุญธรรมฟังนะ เธอที่บ้านก็จัดแจงทุกอย่างปุ๊บให้ แล้วเสร็จแล้วก็ไปหาพระ พระที่เรานับถือ พระก็บอกว่าโอเคเราโดนจริงๆ แต่ตรงนี้ก็คือโดนทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ น้องชายของทอมก็โดนเหมือนกัน น้องชายของทอมโดนลมเพลมพัดนะครับ โดนลมเพลมพัดเนี้ยไปก็ ก็พระอาจารย์ ที่เรานับถือนะ เพราะว่าครอบครัวทอมจะนับถือพระอาจารย์อยู่ทางบ้านของเรา ท่านก็อาบน้ำมนต์ให้ ก็ทำพิธีสวดเป็นสวดตายให้แหละครับ ก็คือเหมือนว่าเป็นชุบชีวิตให้เราเป็นคนใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะ อ่ะโอเค พอทำมาแล้วก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่มันยังไม่ ไม่หลุด ไม่ ไม่ ไม่หมดนะท่านผู้ชม ทอมไปแก้ ทีนี้ก็คือ อ่ะ มันไม่หลุดไม่หมด มันก็แค่ผ่อนหนักให้เป็นเบาแค่นั้น ทอมก็เลยไป มีเพื่อน มึงไปบ้านกูไหม อ่ะ เพื่อนพาไปบ้านเลย ไปที่จังหวัด นั่นแหละครับ จังหวัดที่ใกล้เคียงกับที่ทอม เจอนั่นแหละ กับคนจังหวัดนั้นน่ะที่ทำ โอเค เพื่อนบอก โอเค กู กูมีทางออกให้มึง พาไปเลย ไปหาร่างทรงอีกนะครับ ไปหาร่างทรงตรงเนี้ย ไปถอด อันนี้ทำพิธีถอดของออกมานะ ถอดถอนของออกนะ พอถอดไปหาปู่ร่างทรง ปู่บอกว่า คือเขาอะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เราตาย แต่เขาจะทำให้เราหมดเนื้อหมดตัว เขาแค่ลองของของเขา อ่ะ โอ้โห คือแบบ ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่เจอไม่อะไรเงี้ย ถามว่า ช่วงเวลานั้นทอมหมดไปเยอะนะ หมดไปหลายแสนเลยกับการที่รักษาตัวเองนะครับ เงินเก็บจากที่เราเป็นคนที่มีเงินเก็บ เราไม่เคยกู้หนี้ยืมสิน ไม่เคยเป็นหนี้ ทอมไม่เคยยืมเงินใครใช้นะครับ นอกจากยืมเงินกยศนะครับ นี่แหละ อะไรเงี้ย พอ พอเรา เราเริ่มหมดละ เริ่มหมด เริ่มเป็นหนี้เป็นสิน คือเขาจะทำให้เราหมดเนื้อหมดตัว แล้วก็เป็นหนี้เป็นสิน อะไรเงี้ย ทอมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้เนาะ พูดถึงนะ คือคุณ คุณจะลองของอะ แต่ทำไมเราไปทำอะไรให้คุณต้องแบบเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นหรอ คือ คือเป็นคำถามของทอมที่ถาม ถามแบบในใจนะ เออ เราไปทำอะไรให้วะ ก็แค่ปฏิเสธไปอะ เออ แค่ปฏิเสธในสิ่งที่คุณยื่นข้อเสนอมาให้เรา เราปฏิเสธไปเราไม่รับอะ คุณถึงขั้นต้องทำกับเราขนาดนี้ เออ มันรู้สึกแบบ อืม โลกนี้อยู่ยากนะ โลกนี้อยู่ยากจริงๆ ไอ้เนี้ยก็คือปู่ก็ทำพิธีแหละ ทำพิธีถอดของถอดอะไรให้ ก็ทำตามพิธีของท่านน่ะเนาะ ก็ถอดออกให้ แล้วท่านก็บอกว่า ท่านถามทอมว่า ทอมอ่ะ จะทำพิธี จะให้ ปู่ทำพิธี ย้อนกลับไปหาคนทำไหม อืม แต่ปู่บอกว่าถ้าเราทำเราก็จะเพิ่มกรรมให้กับตัวเราเองเนาะ ทอมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ทอมไม่ทำย้อนกลับแล้วกัน ทอมไม่ทำย้อนกลับ ก็ ปู่ก็เลยบอกว่าก็ดีหลังจากนี้ไปอ่ะให้ทอมไปบวชนะให้ทอมบวชชีพราหมณ์ บวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมหลังจากนี้ไปอ่ะสามปีติดต่อกัน ทุกสิ้นปีให้ทอมไป ไปสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็คือไปปฏิบัติธรรมไปบวชชีพราหมณ์จะกี่วันก็ตามแต่ขอให้ทำติดต่อกันสามปีนะนั่นแหละแล้วชีวิตคือชีวิตทอมมันจะดีขึ้นนะนับจากนั้นมาก็คือทอมก็ทำตามที่ที่ปู่บอก ในส่วนของค่าครูและค่าที่เราไปทำให้ปู่ทำพิธีให้ค่าค่าครูปู่คิดแค่สิบสามบาท สิบสามบาทครับท่านผู้ชมนะไม่ได้เรียกร้องเงินทองอะไรจากเรา และทีเนี้ยก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะ ปัจจัยอ่ะเราจะจะใส่ซองแค่ไหนอยู่ที่เราเนาะอยู่ที่ตามกำลังศรัทธาถ้าไม่มีปัจจัยไม่มีเงินไม่มีทองปู่ก็ ไม่รับไม่ไม่ต้องให้ปู่ก็ได้แค่ขอแค่เรามีอ่าตอนนั้นทอมมีสิบสามบาท แล้วก็มีผ้าไหมแพรวาก็คือผ้า ผ้าผ้าสิ้นบ้านเราแล้วก็ ผ้าขาวม้าแค่นั้นนะครับแล้วก็ไข่ไข่ไก่เนี่ยคือเราเตรียมไปนะเป็นไข่ไก่บ้านเป็นไข่ไก่บ้านแท้นะครับที่เอามาจากในคอกเลยนะ มาจากในคอกเลยที่เตรียมไปเขาก็จะทำพิธีให้เราแหละครับหลังจากนั้นมาก็คือสามที่ที่ทอมไปทำนะครับสามที่เนี่ยเนี่ยชีวิตเปลี่ยน ก็เริ่ม เริ่มดีขึ้นเริ่มเริ่มมีสีสันเริ่มชีวิตเริ่มเริ่มเริ่มแบบมีความ ที่แบบเริ่มเริ่มขยับขึ้นมาเริ่มดีขึ้นดีขึ้นจากที่เป็นหนี้ทีนี้ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปิดหนี้ปิดหนี้ไป ปิดหนี้ไปนะหนี้กยศจากที่ไม่เคยผิดนัดกยศทอมก็ผิดนัดนะผิดนัดกยศจนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยนะกยศนะทอมทอมชีวิตหักเหตอนนั้นเจ็ดปีครับเจ็ดปีเต็มๆนะ หลังจากที่แบบเรา เราโดนในช่วงเวลาที่เราโดนคุณไสยอ่ะ เจ็ดปีเต็มๆเนาะเจ็ดปีที่สู้กับสิ่งที่เราไม่รู้เนาะ ถามว่าเราก็มีศักดิ์มีครูบาอาจารย์ แต่ทำไม แต่ทำไมเราถึงถึงโดนเราถามเราถามปู่แบบนี้ปู่ก็เลยบอกว่าแล้วเราอะไปสักหลังจากที่เรา เราอะไปสักสักเนี่ยหลังจากที่เราโดนคุณไสยแล้วมันก็เลยเหมือนแบบว่าช่วยเราได้ในแค่ระดับหนึ่งแค่นั้นเองนะครับโชคดีที่เราเจอก่อนเราก็เลยไม่ได้เสียทรัพย์สินไปมากกว่านี้แต่ถามว่าเสีย เสียไปมากกว่านี้ไหมมันก็เกือบล้านนะที่ทอมรักษาตัวเองอยู่ด้วยความที่แบบว่าเออที่ไหนดีเราไป ทอมเข้าใจเลยความรู้สึกของคนที่ป่วยแล้วอยากหายนะว่ามันเป็นยังไงนี่เลยครับก็ประมาณนี้เลยนี่แหละคือที่ไปที่มาทอมแคระเคยโดนคุณไสย์ครับท่านผู้ชมนะนี่แหละกว่าจะเอาชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ล้มลุกคลุกคลานมาเจ็ดปีเต็มครับเจ็ดปีเต็มๆเลยนะครับกว่าจะกว่าจะได้มาถึงจุดนี้นะกว่าชีวิตจะพลิกผันการถือศีลการเข้าวัดปฏิบัติธรรมช่วยได้เยอะนะครับช่วยเราได้เยอะพอสมควรเลยนะครับทอมก็ ตั้งแต่ที่ทอมไปถอดของมาปู่บอกว่าให้ไปไปบวชทอมก็บวชมาตลอดทุกสิ้นปีคือทอมทำเกินสามปีอยู่แล้วจนมาถึงที่แบบมาขายของเนี่ย ทอมไม่ได้ไปบวชเลยไม่ได้ปฏิบัติธรรมแต่เรานั่งสมาธิก่อนนอนทุกวัน ก่อนนอนทุกวันหรือบางวันที่เราเหนื่อยล้าเราก็ไม่ได้นั่งก็ไม่เป็นไรแต่ให้เราทำนะครับทำเถอะครับทุกคนมันดีกับตัวเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเท่านี้คลิปก็เริ่มยาวแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นการเบื่อเนาะจะเป็นการเบื่อซะส่วนใหญ่อันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมว่าเจอมาจากไหนคือตอนนี้คือน้ำ ใครก็ตามแต่ถึงจะสนิทแค่ไหน เอามาให้ถ้าเป็นแก้วเอามาให้ ทอมจะไม่รับ ทอมจะไม่รับเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์แล้วไปดื่มไปดื่มไปร่วมวงอะไรก็ตามแต่จะมีแก้วของตัวเองไปหกแก้วน้ำก็ขอให้เป็นน้ำที่แบบเป็นขวดที่ยังไม่เปิดแล้วกันเนาะอันนี้เรา เราระวังตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับคือ คนใกล้ตัวน่ากลัวที่สุดนะฝากไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชมฝากไว้ให้คิดเนาะฝากไว้ว่าคือคนเรามันอะไรก็ไม่แน่นอนนะไม่รู้มันมีทั้งชีวิตคนเรามันมีทั้งคนรักและคนเกลียด แต่บางทีคือคนรักก็อาจจะกลายเป็นเปลี่ยนกลายเป็นเกลียดเราได้นะโอเคครับฝากไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันเท่านี้แล้วกันนะครับฝากไว้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับโอเคครับเจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายครับผม